หน่อย
สวัสดีครับรุ่งเรืองเล็กเกียรติฟ้าลิขิตครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติฟ้าลิขิตครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
ก็ที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ปกครองซ้อมเรามั่ง
ครับ ปล้ำฟุกน้อยครับฟุกน้อยช่วยปล้ำ
แล้วก็พวกนายค่ายช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อ่ายี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่เรา
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรพัชระ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษามาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
หมัดเจาะยางครับ
วันนี้มาเจอเพชรพัชระเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ก็มีในมาด้วยครับวันนี้จะ
อ่าก็เหมือนต่อยตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขวุฒิก็เวทีเลย
เสริมใน ครับ ใช่
ล่าสุดไปต่อยไปที่
อ่าต่อยบ้านนอกครับ
อ๋อไปต่อยภูธรเหรอเป็นไงบ้าง
ครับ ชนะครับ
ชนะวันนี้เลยกลับมากรุงเทพเหมือนเดิมแล้วก่อนที่ไปภูธรนั่นไปต่อยที่
ครับ อ่ากองทัพอากาศ
เออเป็นไงวันนั้น
ก็แพ้เอ่อ พี่เอ่อชื่ออะไร
แพ้น็อกหรือแพ้คะแนนแพ้คะแนนไป
แพ้คะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยเอาเวทเดิมเลย
ครับ
อันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับ
เมื่อเช้ามาแวนน้ำหนักนี้
เกินจุดสี่
จุดสี่พอดีเขาเลยเดี๋ยวให้คู่ต่อสู้ลดลงมาหาดีกว่าเพราะเขามาเกิดปอนด์กว่าเนาะก็เลยไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะ
พร้อม ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็สี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็ร้อยไฟครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรา
ก็ฝากชาวบุรีรัมย์ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค